แม่ แกไม่ต้องไปอยู่กับมัน มึงทำแม่กูทำไม
ไอ้เวียนไอ้วงปะโต
มึงทำแม่กูทำไม
ย
แกเองอะ แกเลยเป็นคนที่ข้าต้องตาย
ไอ้แก้วมาไอ้แก้วมา
ถอยไป
มึงจะเข้ามา
เฮ้ย
แม่ แกทนได้เหรอ มันทำอีรวมอะ
เข้ามาสิมึงเข้ามามึงเข้ามา
แม่
กูดูว่าดูแล้วจะมีเรื่องกับยายคนนี้แทนซะไงเนี่ย เอ้ยเก๋มันก็ลุกมาช่วยเขาหน่อยสิ
พวกมึงเลย แกไง แกอยากให้ข้าตายไง
เออนั่งดูกันเฉยเลย
มึงมาดิมึงมาดิ
มันมาแม่
มึงมาดิ
ทำไม
เอาเอาเอาหลานเก็บไปทีเฮ้ยมันหยุดไม่หยุดกันแล้วป่ะเฮ้ย อะ
สรุปยายเข้าข้างใครเมื่อกี้จะตีไอ้เจ
เออโถ่เอ้ย
แม่ แกห่วงทำไมแกห่วงชุดฉันด้วย
เดี๋ยว
ชุดฉันขาดไปแล้วเนี่ย
ไอ้วง คนไหนยายแหวนคนไหนยายแหวน
นี่คนนี้แม่กู
อ้าวแล้วยายนี้เขาเป็นใครอะป้าข้างบ้านเหรอ
แกเช็คให้ข้าตายไงแม่ แล้วข้าจะตายแล้วมันแกมาห้ามทำไมเอาแม่
อ้าวเมื่อกี้ยังเกลียดกันอยู่เลยรักกันอีกแล้ว เออโอ้ย แล้วกันชนนั่งดูกันกลุ่มแค่นี้ก็ยังดูกันได้นะพวกแก
แม่ แกขึ้นบ้านเลย
นี่ฉัน เออถ้าถ้าแกลุกกันไปฉันก็เลิกนะไม่ต้องมาเหนื่อยกันเนี่ย
มานี่มา
ฮะ ไอ้รักไอ้รวม
มาหาแม่แก่แล้ว
อ๋อรักกันเขาต้องมานั่งดู
มา